คำโกหกที่ใหญ่ที่สุดในชีวิต คุณรู้ไหมว่าคำโกหกที่ใหญ่ที่สุดคืออะไร คือคำพูดที่บอกว่าความสำเร็จต้องใช้เวลาหลายปี ไม่หรอกเพื่อนเอ๋ย ความสำเร็จใช้เวลาแค่ ห้า เดือนของความชัดเจน แต่เฉพาะถ้าคุณหยุดใช้ชีวิตแบบเดิมซ้ำๆมา ห้า ปีติดกัน วันนี้ผมอยากจะพาคุณเห็นสิ่งที่แตกต่าง แผนความสำเร็จ ห้า เดือนของจริง ไม่ใช่แผนที่นอนอยู่ในสมุดบันทึก แต่เป็นแผนที่ปลุกคุณให้ลุกขึ้นตอนตีหกพร้อมกับไฟในอก เดือนที่หนึ่ง ความซื่อสัตย์แบบเจ็บปวด คุณเคยสงสัยไหม ว่าทำไมชีวิตคุณถึงเหมือนเดิมทุกปี งานเดิม นิสัยเดิม ข้ออ้างเดิมๆ แต่ทุกมกราคม คุณบอกตัวเองว่า ปีนี้จะเปลี่ยน แล้วพอกุมภาพันธ์มาก็กลับไปเหมือนเดิมอีก ให้ผมบอกอะไรจริง ๆ สักอย่าง เหตุผลที่คนส่วนใหญ่ไม่ประสบความสำเร็จ ไม่ใช่เพราะไม่มีโอกาส แต่เพราะเขาไม่ซื่อสัตย์กับตัวเอง เขาโกหกตัวเองอย่างสวยหรู ฉันกำลังพยายามนะ รอเวลาที่เหมาะสมอยู่ เดี๋ยวจะเริ่มเร็วๆนี้ ฟังนะเพื่อน เวลาที่เหมาะสมไม่มีอยู่จริง คุณไม่ต้องการปีใหม่ คุณต้องการทัศนคติใหม่ เดือนแรกของแผน ห้า เดือนนี้ มีจุดเดียวคือ ความซื่อสัตย์แบบเจ็บปวด ความซื่อสัตย์ที่ทำให้คุณอึดอัด ที่บังคับให้คุณมองกระจกและพูดว่า ชีวิตฉันไม่ไปไหนเพราะตัวฉันเอง คนเราสามารถต่อสู้กับโลกได้ แต่ไม่มีใครชนะข้ออ้างของตัวเองได้หรอก อย่าบอกว่าฉันติดอยู่ คุณไม่ได้ติด คุณกลัว กลัวการเปลี่ยนแปลง กลัวล้มเหลว กลัวโดนหัวเราะ แต่รู้ไหมอะไรที่น่ากลัวกว่านั้น การหยุดที่เดิมไปอีกสิบปี จุดโทษคนอื่น เจ้านายไม่โปรโมท ก็พัฒนาทักษะ เพื่อนไม่สนับสนุน ก็หาคนใหม่ ไม่มีใครเชื่อคุณ ก็ใช้ความสงสัยของเขาเป็นเชื้อไฟ ความล้มเหลวของคุณไม่ได้มาจากขาดพรสวรรค์ แต่มาจากการเสียเวลา ลองซื่อสัตย์สิ คุณใช้เวลาเลื่อนมือถือวันละกี่ชั่วโมง สาม ชั่วโมงต่อวัน เท่ากับ เก้าสิบ ชั่วโมงต่อเดือน เท่ากับ หนึ่งพัน ชั่วโมงต่อปี เวลานั้นคุณสร้างธุรกิจได้ทั้งบริษัท คนที่ประสบความสำเร็จไม่ได้มีเวลามากกว่า เขาแค่ไม่เสียมันไปกับเรื่องไร้สาระ หยุดพูดว่าฉันไม่มีแรงบันดาลใจ คุณไม่ต้องการแรงบันดาลใจ คุณต้องการความชัดเจน คืนนี้ลองอยู่เงียบๆถามตัวเองสามคำถาม ฉันอยากได้อะไรใน ห้า เดือนข้างหน้า ทำไมฉันถึงอยากได้มัน ฉันพร้อมจะเสียอะไรเพื่อมัน เขียนมันลงไป เพราะกระดาษแผ่นนั้นจะเปลี่ยนชีวิตคุณเร็วกว่าหนังสือพัฒนาตนเองเล่มไหน เดือนที่ สอง ความหิวในการเรียนรู้ สิ่งที่แยกคนที่ฝัน กับคนที่ชนะจริงไม่ใช่โลก ไม่ใช่พรสวรรค์ แต่มันคือความหิวที่จะเรียนรู้ เดือนนี้คือเดือนแห่งการเรียนรู้เหมือนชีวิตคุณขึ้นอยู่กับมัน เพราะในหลาย ๆ แง่มันก็จริง คนส่วนใหญ่หยุดเรียนรู้เมื่อจบโรงเรียน พวกเขาทำงานเรียนรู้แค่ขั้นต่ำแล้วกดซ้ำชีวิตเดิมไปเรื่อย ๆ แต่โลกเปลี่ยนทุก หก เดือน ถ้าคุณหยุดเรียน โลกจะไม่รอคุณ มันจะแทนคุณ ไม่มีเวลาเรียนรู้เหรอ คุณดู Netflix กี่ชั่วโมงต่อวัน ถ้า สอง ชั่วโมง ยินดีด้วย คุณเพิ่งเจอเวลาว่าง เวลาไม่เคยหายไป แค่คุณให้ความสำคัญกับสิ่งอื่นมากกว่า แทนที่จะดูความบันเทิงหนึ่งชั่วโมงต่อวัน เปลี่ยนมาเรียนรู้แทน แค่ สามสิบ วันเท่ากับ สามสิบ ชั่วโมง เรียนหนังสือ สอง เล่มได้ เรียนคอร์สออนไลน์ได้จบ หนึ่ง คอร์ส อยากมีธุรกิจ ก็เรียนการขาย การตลาด การสื่อสาร อยากมีอิสระ ก็เรียนเรื่องเงิน อยากมีความมั่นใจ ก็เรียนจิตวิทยา ทักษะทุกอย่างคือ อิฐที่ก่อความฝันของคุณ อย่าพูดว่าไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง คุณอยู่ในยุคที่เรียนทุกอย่างได้ฟรี YouTube Podcast หนังสือ ทุกอย่างอยู่แค่ปลายนิ้วมือ แต่คนส่วนใหญ่เลือกที่จะดูดราม่าแทนจะศึกษา อย่าเป็นแบบนั้น เรียนรู้เมื่อคนอื่นหลับ ฟังเมื่อคนอื่นนินทา ถามคำถามที่คนอื่นไม่กล้าถาม อย่ากลัวความโง่ตอนเริ่ม แต่กลัวการอยู่ที่เดิมไปตลอดชีวิตดีกว่า เดือนนี้เขียนหนึ่งทักษะที่เกี่ยวกับความฝันของคุณ แล้วทุ่มให้มันวันละหนึ่งชั่วโมง อีก สามสิบ วัน คุณจะมีความรู้ ความมั่นใจ และแรงผลักดันมากกว่าที่เคย เดือนที่ สาม การลงมือทำ ตอนนี้คุณซื่อสัตย์กับตัวเองแล้ว คุณเรียนรู้แล้ว ถึงเวลาลงมือทำ ความรู้ที่ไม่ถูกนำไปใช้ก็แค่ การผัดวันประกันพรุ่งแบบมีเหตุผล แผนไม่ได้สร้างความสำเร็จ การลงมือทำซ้ำๆต่างหากที่ทำ แม้เพียงวันละนิดแต่ต่อเนื่อง มันชนะทุกแผนที่สวยแต่ไม่เริ่ม อย่ารอให้พร้อม เพราะความพร้อมคือคำโกหกอีกคำ เริ่มเลย แม้จะกลัว แม้จะยังไม่ดี เพราะผิดพลาดยังแก้ได้ แต่ไม่เริ่มแก้ไม่ได้ เดือนนี้โฟกัสคำเดียว ลงมือทำ หยุดอ่านหนังสือเพิ่ม หยุดดูคลิปเพิ่ม ใช้สิ่งที่เรียนมาแล้วก็ลงสนาม อย่ารอแรงบันดาลใจ เพราะแรงบันดาลใจเหมือนกาแฟ ช่วยปลุกชั่วคราว แต่วินัยคือสิ่งที่ทำให้คุณอยู่ต่อ จงทำสิ่งที่ไม่สบายทุกวัน โทรหาลูกค้า โพสต์งานแรก อัดวิดีโอแรก เพราะเวทมนต์ซ่อนอยู่ในความไม่สบาย เดือนที่ สี่ ความกดดัน ตอนนี้ชีวิตเริ่มดีขึ้น และนั่นแหละคือจุดที่ชีวิตเริ่มทดสอบคุณ เมื่อคุณเริ่มขยับ โลกจะโยนบททดสอบมาให้ ความวุ่นวาย คำวิจารณ์ ความล้มเหลวเล็กๆ อย่าคิดว่ามันคือสัญญาณว่าคุณไม่พร้อม แต่คือสัญญาณว่าคุณใกล้สำเร็จ แรงกดดันไม่ใช่ศัตรู มันคือกระจกที่สะท้อนให้เห็นว่าคุณยังต้องเติบโตตรงไหน จำไว้ เพชรถูกสร้างใต้แรงกดดัน ไม่ใช่ในความสบาย อย่าหยุด อย่าหันหลังกลับ และอย่าลืมว่าความกลัวความกดดัน คือสิ่งที่ฆ่าความฝันได้ดีกว่าความล้มเหลวจริง ๆ เดือนที่ ห้า การเปลี่ยนแปลง คุณมาถึงเดือนสุดท้ายแล้ว ส่วนใหญ่คนอื่นเลิกไปแล้ว แต่คุณยังอยู่ ยังลุก ยังสู้ นี่คือเดือนแห่งการแปรสภาพ นิสัยใหม่ของคุณกลายเป็นธรรมชาติ สิ่งที่เคยกลัว กลายเป็นสิ่งที่คุณตื่นเต้นจะทำ และนี่คือจุดที่คุณต้องรักษาความต่อเนื่อง อย่ายิง อย่าหยุด อย่าคิดว่าถึงจุดสุดยอดแล้ว เพราะความสำเร็จไม่ใช่เหตุการณ์ แต่มันคือวิถีชีวิต คนที่เคยหัวเราะคุณจะบอกว่าคุณโชคดี แต่คุณรู้ดี มันไม่ใช่โชค มันคือวินัย เดือนนี้จงสอนคนอื่น แบ่งปันสิ่งที่คุณเรียนรู้ เพราะการสอนคือการเติบโตสองเท่า จำไว้ ความสำเร็จไม่ใช่รถหรูหรือเสียงปรบมือ แต่คือการมองกระจกและพูดว่า ฉันไม่เคยยอมแพ้ต่อตัวเอง บทสรุป แผน ห้า เดือนนี้ไม่ใช่เวทมนต์ แต่มันคือระบบที่ปลุกตัวตนที่ดีที่สุดของคุณ ห้า เดือนของวินัยสามารถเปลี่ยน ห้า ปีของความฝันที่ไม่เคยเริ่มได้ ดังนั้นสูดลมหายใจลึกๆ แล้วพูดกับตัวเองว่า ฉันยังไม่จบ ฉันเพิ่งเริ่มเท่านั้น เพราะโลกยังไม่เคยเห็นศักยภาพทั้งหมดของคุณเลย และเมื่อถึงวันนั้น คนที่เคยมองข้ามคุณจะกลายเป็นคนที่ชื่นชมคุณ จำไว้ ห้า เดือนของความมุ่งมั่น สามารถทำในสิ่งที่ ห้า ปีของความฝันไม่เคยทำได้